ยังไม่ได้คิดเลยนะ เพราะว่าเนี่ยที่บอกว่าพี่โจ๊กไม่เหนื่อยเหรอเนี่ย เริ่มเหนื่อยแล้ว
อย่างวันนี้ได้คุยกับศิลปินหลายๆคน เออ มันไปไกลมากกว่าผลงานที่เขาแสดง พื้นที่บนโลกใบนี้มันสามารถสร้างความสวยงาม สร้างสิ่งที่มันทั้งแบบสวยงามทั้งในเชิงแบบงานผลงานเนาะ กับสวยงามในเชิงแบบว่าความรัก อยากให้พี่โจ๊กทิ้งหินไว้นิดนึง เชื่อว่าจะต้องมีโปรเจกต์
โห
ถัดไป
พอเราจัดงานงานหนึ่งอ่ะ เราก็จะเริ่มเห็นความเป็นไปได้ในงานต่อๆไป ทีเนี้ยงานเนี้ยสิ่งที่มองเห็นมีอยู่สองเรื่อง
อืม
ตอนนี้ที่ที่สนใจมากๆก็คือเรื่อง
อืม
ตัว Tablescape ของ Merce of Room ปีนี้ที่ทำตอนเนี้ยคือเรื่องของความเป็นแบบไทยไทยอ่ะคือแบบโซไทย แล้วพี่ว่าเขาทำได้เท่มาก มันเท่แบบมันดู
มากมาก
international มากๆเลยอะอยากลองทำงานแต่งงานที่เป็นแบบเป็น showcase นี่แหละแต่ว่าเป็น element ที่แบบแบบไทยมากๆเลยแต่ว่ามันดู
อืม
world class มันดูแบบแฟชั่นมากๆเลยเราอาจจะมีแบบเป็น tablescape แบบไทยแล้วใช่ไหมเราอาจจะมีแบบเป็นขันหมากเป็นแบบ
ค่ะ อืม
backdrop แบบไทยๆที่มันไปด้วยกันทั้งหมดไม่ใช่แค่แบบแต่ละ
อืมอืม
element แยกกันคือเราต้องแบบเล่าให้เป็นแบบเป็นเรื่องเดียวกันอยากให้แบบอยากทำและอยากให้คนมาเห็นด้วยว่าแบบเออมันเป็นยังไง
ค่ะค่ะ อืม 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 ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะคะ แต่แววตาแพตตี้ที่ได้มองพี่โจ๊กตอนเนี้ยคือ
เฮ้ยเรื่องจริงครับนี่เรื่องจริง
มาแล้วอะมาแล้วอะ พี่โจ๊กเป็นคนที่พอเห็นและเชื่ออะไรออกมา แพทก็รอวันนั้นเลยจริงๆจริงๆ
พี่ก็ต้องไม่รู้ต้องต้องทำตึกใหม่หรือเปล่า
ได้เสพพลังไปได้เลย
ผมผมผมชอบงาน TikTok พวกคุณครับผมผมก็
Creator
เออผมชอบพวกคุณเวลาทำ TikTok มันดูแบบ
ไปเราไปดูอย่างอื่นกันเลยดีกว่าค่ะ
<laughs>